สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ เราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็เป็นคลิป เก็บไว้นะครับ ผมก็เอามาถ่ายทอดให้ดูนะครับผม ไปนะครับ นี่เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ กำลัง เช้าๆนะฮะเช้าๆมัน10 โมง นะครับค่อนข้างที่จะ อากาศแบบ สบายๆนะฮะ นี่เลย นะครับนี่ก็ มีทั้งปิดร้านยังไม่เปิดร้านด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็มีร้านอาหารของฝากของชำร่วยนะครับ ต่างๆแล้วก็ เครื่องรางนะครับส่วนมากจะเยอะเครื่องรางนะครับ นี่เลยก็ท้องฟ้าของเราที่จะสวย นะครับนี่เลย นะครับ เป็นตอกซอยบ้างนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ก็เป็น ประตูเหมือนประตูหรือเปล่านะน่าจะเป็นประตูนะครับ ประตูปากทางเข้านะครับเติมไปอีกนะครับ นี่เลย นะฮะ นี่บรรยากาศ รอบๆนะครับก็คนมาเที่ยวเยอะมากครับทั้งญี่ปุ่นเกาหลี นะครับไทยก็มีนะครับ เป็นส่วนน้อยนิด <laughs> มันคือหน้าร้อนนะฮะเรามาหน้าร้อนนะครับ นี่เลยก็ เห็นไหมครับ เต็มมาเลยนะครับขนมนะครับของเครื่องรางของขลังครับจะเยอะเครื่องราง นะครับ มีหลากหลายมากนะครับทั้งแว่นตาทั้ง เสื้อผ้านะครับ <laughs> นะครับก็เป็น ลายของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มี ของเล่นนะครับ การ์ตูนดังๆก็มีนะครับ มีทั้งที่เราไม่รู้จักด้วยนะครับ แต่จะบ้านเขาอาจจะนิยมชอบอะไรอย่างนี้แต่เราบางครั้งก็เราไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่ก็สวยนะครับสวยเลยนะครับ ไป นี่มาถ่ายรอบๆนะครับนี่ ที่ผมชอบนะครับ เพื่อนๆคิดว่าอะไร ที่ผมชอบนะ TikTok TikTok เห็นไหมฮะ นี่ครับข้างบนนะเห็นไหมฮะนั่นผมชอบนะฮะตัวนี้เลยแต่ค่อนข้างที่จะ ราคาเป็นหมื่นเยนนะครับ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยนี่ แมวดำมาเลย นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย นะครับตัดภาพมาที่เราจะไปถึงทางวัดแล้วนะฮะเดี๋ยว รอดู EP ต่อไปนะครับ